พวกคุณได้ยินเสียงเพลงไหม ได้ยินเสียงเพลงไหม
เดี๋ยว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  อ่า คนสนุกคนเดียวอ่ะตอนเนี้ย
โอเคโอเค เมื่อกี้ผมโยกซะเอวเคล็ดเลยคุณบอกเดี๋ยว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 มันอะไรกันเนี่ยโอเคเรามาดูอะไรตรงเนี้ย
เดี๋ยว ดูดูดูอะไร
ข้างใต้ถุนบ้านอ่ะมันจะเป็นอุปกรณ์ทอผ้าซึ่งผมคิดว่าการที่มาตั้งอยู่ตรงนี้ไทยลื้อน่าจะเมื่อก่อนน่าจะมีเกือบทุกหลังหรือเปล่า
อ่า
เป็นการทอผ้าผมคิดว่านะ
เป็นบางหลังหรือเปล่า
แต่ถ้าใครรู้สามารถใต้คอมเมนต์ได้นะครับ
บางหลังหรือทุกหลัง
น่าจะ ทุกหลังเกือบทุกหลัง
อ๋อ ครับ
ต้องใช้คำว่าเกือบ
เกือบ
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวนี้ก่อนเครื่องละเล่นอะไรครับเนี่ย มาดูก่อน
อันนี้เหรอครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มั่นใจว่าคืออะไรนะ
อ่านะอ่าคุณปั่นหน่อยปั่นเลยปั่นเลย
ปั่นเหรอครับ
ปั่นเหมือนปั่นอะไร
มันมันไม่ใช่จักรยานหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ขยานะ
โอเค อันนี้คืออะไรครับ
คืออะไรครับ
เอาเอาเอาหล่อเอาไอ้ปั่นคือเอาไว้ ไอ้เนี่ยได้เนี่ยเอาใส่ในกระสวยเอาไว้ไปทอผ้าเนี่ย
ใส่ในกระสวยอีกทีหนึ่ง
อ่า
จ้ะ
กระสวยอวกาศ
กระสวยนี่ไง
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค
ลงมาแล้ว
นี่นี่นี่คือกระสวยที่ใช้
พอเขาสั่งมา อ๋อก็สวย
อ๋อใช้สำหรับทอผ้า
ครับ
อ่านี่นี่คนอธิบายจากคนทอนี่คนทอผ้า
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ครับ
พรจันทค่าค่ะ
คุณแม่ยุพรนะครับอ่าคุณแม่ยุพรครับลายนี้เป็นลายของกลุ่มชน
ไทยลื้อค่ะ
ของไทยลื้อเลยใช่ไหมครับ
ค่ะนะ
อ่าเป็นเอกลักษณ์ยังไงบ้างครับผม
เป็นเอกลักษณ์ไทยลื้อเขาจะชอบทำลายนี้ใส่กันในส่วนมากเขาจะชอบกันแบบ
อ๋อ
มีหลายลายแต่ว่าอันนี้เอกลักษณ์ของเขา
โอเคครับซึ่งอีกอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือเสื้อที่คุณแม่ใส่เลยใช่ไหมครับเป็นลายเอกลักษณ์
ใช่ค่ะเสื้อผ้าเขาจะตัดเป็นสมัยก่อนเขาจะไม่มีอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาจะไม่ทออะไรมาใส่เขาก็จะ
โอเคครับ
ทำเป็นอย่างนี้ใส่
โอเคครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับส่วนลวดลายของไทยลื้อสามารถมาดูเพิ่มเติมได้ที่งานสิบชาติพันธุ์ได้เลยนะครับ
ครับผมครับผม อ่าโอเค
โอเคครับ
ครับ
บายบายเราต้องไปกันต่อ go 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 go
ครับไปต่อ อันนี้คืออะไรครับรู้ไหมครับ
อันนี้เหรอครับอันนี้อ่าผมคิดว่าน่าจะให้ผมมุดเข้าไป
อ่า
ไม่ใช่
<laughs> มีมีธนูด้วยคนเอาขอขอขอหยิบธนูมาดูหน่อย
แต่คุณก็ไม่ห้ามผม
จะเป็น
ธนู
เป็นคล้ายๆเหมือนวิธีการทอผ้าตั้งแต่เริ่มเริ่มทำเส้นด้ายแล้วก็ถึงไปทอ
อ๋อ อันนี้
นี่ค่ะ
คือการทำเส้นด้าย
เริ่มแรก ใช่ค่ะทำอันนี้เริ่มแรกคือต้องต้อง
อ๋อ ฮะฮะ
ต้องใช้ตัวนี้นะคะ
ครับครับ
ได้เนี่ยไปตี แล้วก็มาเนี่ยค่ะวิธีการทำอยู่ตรงนี้หมดเลย
อ๋อเดินด้านหน้าเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นเป็นแบบ
แล้วขอ
เขาเรียกอะไรเปลือก
แล้วส่วนตรงนี้คืออะไรครับ
อ้อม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 
นี่ค่ะจะต้องทำเป็นเส้นด้าย เส้นด้ายคืออันนี้ค่ะเส้นด้าย มาตรงนี้คือ สำเร็จเรียบร้อย ขั้นตอนนี้คือไปย้อมสี
โอ้โห ครับครับ
สุดท้ายและถึงไปตรงนั้น
อ๋อ
ฮะ
โอเคครับเมื่อกี้ผมก็ว่างงๆนี่คืออะไรคือเป็นเครื่องย้อมสี
นี่ค่ะ ใช่ค่ะเราจะใช้สีธรรมชาติที่ย้อมเส้นด้ายตัวนี้
ส่วนใหญ่สีธรรมชาติทำมาจากอะไรครับ
ก็จะเป็นเหมือนเปลือกไม้ อย่างอย่างจะเป็นอย่างไอ้อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ใบเกี่ยวกับพวกใบมะขามใบต้นมันจะเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ทำสีผ้าได้
อืมโอเคครับผม
ค่ะนี่แหละมันถึงจะเป็นสีเนี่ย
มันก็จะกลายเป็นสีผ้านี่คือการย้อมผ้าแบบโบราณนะครับ
การย้อมผ้าแบบโบราณ
อ่า
no เคมี
ใช่ค่ะ
on the tree
ใช่เลยนี่แหละ
<laughs>
ขั้นตอนแรกจนถึงมาตรงนี้แล้วถึงเป็นตรงนี้
ครับ อ๋อเป็นเป็น
ก็เลยกลายเป็นเครื่องจักรเมื่อกี้ที่เราไปดูกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ย
แล้วก็จะเป็นผ้าถุงที่เราใส่นี่ค่ะสีธรรมชาติ
ก็เป็นแบบนี้เลยครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวรบกวนคุณแม่โชว์โชว์ผ้าหน่อยครับ
ครับครับ
นี่ค่ะสีธรรมชาติ ทั้งหมดเลย
อ๋อทำมาจากสีธรรมชาติทั้งหมดเลย
ใช่
อ๋อครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับครับ
ครับผม
ครับ
แจ่มมากๆเลยนะฮะเริ่มจากอ่าแบบนี้และกลายไปเป็นเสื้อผ้าที่ใส่กัน
อ่า อ่า
คุณคิดดูดินวัตกรรมร้อยๆเป็นพันๆปีเขาคิดมาได้ยังไง
อ่า <laughs> อ่าสุดยอดละ
แปลกมากเลย ไทยยวนนะครับยินดียินดีมากถ้าใครอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมมาที่งานสิบชาติพันธุ์แม่สายได้เลยนะครับ
อ่า ครับผม ไปไปต่อ
ไปไปไปเราไปกันต่อที่บ้านหลังอื่นและตอนนี้เรามาอยู่ชั้นที่ซุ้มที่สามนะครับไม่รู้ว่าเสียงอาจจะดังเกินไปหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหมู่บ้านชาวคัชชินนะครับ เป็นอีกหนึ่งชนเผ่าหนึ่งที่ผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อซึ่งน่าสนใจมากๆเราเข้าไปดูกันเลยครับว่าในนี้มีอะไรกันบ้าง โอ้โชคดีมากเลยเรามาในช่วงที่เขากำลังเต้นอะไรสักอย่าง นะครับเรามาดูกันครับว่าที่นี่มีอะไรกันบ้าง
แป๊บนึง
เมื่อกี้เราเข้ามาทางหมู่บ้านหมู่บ้านอะไรนะคาชินไงเกือบลืมชื่อไปแล้วยัดโดใกล้ๆแค่นี้เองผมทำไมผมลืมไปแล้ว
<laughs>
ซึ่งตอนนี้เราโชคดีมากเลยฮะเรามาในช่วงที่เขากำลังเต้นอยู่พอดีเลย ผมไม่ไม่รู้เหมือนกันว่านี่เขาเต้นแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราต้องไปหาถามชาวคาชินแถวๆนี้ดูนะครับ เป็นชาติพันธุ์ที่น่าสนใจมากเลย ไปไปไปเราไปดูกัน สวัสดีครับชาวชาติพันธุ์คาชินใช่ไหมครับ คาชินหรือเปล่า อ่าผมอยากจะรู้ว่าที่ที่ที่กำลังทำอยู่นี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ๋อไม่ค่อยรู้ค่ะไปทำที่ครูกับชีดีกว่าไหม
มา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 แล้วมาแล้วมามาแล้ว
โอ้โห มีกองนะครับผมไม่มั่นใจอย่างจับนะ
เราเข้าไปบนบ้านดู
ไปไปเราไปดูในบ้านกันดีกว่าโกโก้ นี่ก็คือหน้าบ้านของคาชินนะครับซึ่งเขาจะมีสัญลักษณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรดาบไขว้หรืออะไรสักอย่างผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ยังไงถ้าอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมเรามาดูกันได้นะครับที่งานมหัศจรรย์สิบชาติพันธุ์อำเภอแม่สายสวัสดีครับชื่ออะไรเหรอครับ
สวัสดีครับ
เบครับ
อ๋อชื่อเบเป็นชาวคาชินใช่ไหมครับ มีมีชื่อภาษาคาชินไหม ไม่มีเหรอครับโอเคครับ อันนี้ผมทำอะไรอยู่เนี่ย
<laughs> คุณแม่ก็งงคุณแม่งง
โอเคเราเราจะขึ้นไปดูบ้านคาชินกันนะว่ามันมีอะไรอยู่ข้างบน
คนนี่จะสัมภาษณ์เนี่ยเอาสักอนุบาลหนึ่งไหม <laughs> มาหลังคนนี้ละ
เอ้าสวัสดีครับ อ่าแนะนำรบกวนขอชื่อคุณแม่หนะครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
คุณสุพรจ้ะ
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชื่อถูกลุม
คุโยม
แต่ถูลุม
เป็น เป็นชาวคาชินดั้งเดิม
เป็นชาวกะเชียนเลย
โอ้โห ผมอยากจะรู้ว่าชาวคาชินเนี่ยมีเอกลักษณ์อะไรบ้างครับด้านด้านเสื้อผ้าด้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตั้งแต่เอ่อ ทำอะไร ไอเอกลักษณ์เอกลักษณ์ก็คือเต้นอ่ามะนาวเต้นพองกาอันนี้คือเอกลักษณ์ของกระชินค่ะ
อ๋อการเต้นแบบนี้กำลังสื่อถึงอะไรนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้เป็นส่วนหลักของเต้นของกระชิน
เขาอันนี้
อันนี้คือพองกา
ตรงกลาง
พองกา พองกาค่ะ
เพื่อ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 สื่ออะไรครับ
เพื่อคือ เพื่อคือรวมญาติพี่น้องในหมู่บ้าน
อ๋อ
รวมร่วมมือร่วมใจ เพื่อที่จะมารวมที่จะไปเห็นหน้ากัน อ่าหมู่
โอเคครับนี่คือเสื้อผ้าของชาวคาชินนะครับจะมีเอกลักษณ์เป็น ขอโทษนะครับคุณแม่จะเป็น
อันนี้เป็นเงินค่ะ
เป็นเงินแท้
ใช่ค่ะ
เอาเป็นเงินแท้นะครับแล้วก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรหลังเต่าก้อนๆผมไม่มั่นใจว่าเรียกอะไรท่านผู้ชม
อันนี้เป็น
แล้วมีเสื้อผ้าเอ้ย
เป็นเป็นเงิน
แต่แต่มีสิ่งหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากๆที่เหมือนกับอีกชนเผ่าหนึ่งที่ผมเคยเห็นมาคือชาวเกาหลีตรงนี้เขาใส่เรียกอะไร
เข็มขัดเข็มขัดค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อเป็นแค่เข็มขัดไม่มีอะไรเลย
จ้ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคครับ
เข็มขัดมันมีสองอย่าง อันนี้แบบหนึ่งอันนี้หนึ่งอย่าง
แม่นอย่าง
อ๋อแบบผ้ากับแบบรัด
ใช่ค่ะ
เอาเอาเอาเป็นว่าผมขี้สงสัยไปเองมันไม่มีอะไรหรอก
ได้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 
โอเค
เออคนเขาไม่กล้าถามไงแต่คนกล้าถามอ่ะ
แค่เข็มขัด โอเคครับโอเค ขอบคุณมากครับคุณแม่ชาวคาชินให้คุณอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมมาที่งานสิบชาติพันธุ์แม่สายได้นะครับกำลังจัดอยู่ตอนนี้
อ่าขอบคุณครับ ฮะ ฮะ
คนคึกคืนมากมายและเจ็บคอด้วยมาไปเล่นๆไปดูกัน
ครับ ครับ ของเก่า
ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอผมด้วย
ไม่เป็นไรครับ
รอผมด้วย
โอเคแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ในบ้านคาชินนะ
อ่า ที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณหลบไปนิดนึง เอาไหมเอาไหม จ้าเอ๋อ่าผมว่าแล้วผมว่าแล้วคุณต้องติงตอง
โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในบ้านคาชินครับเป็นชนเผ่าอีกเผ่าหนึ่ง จะประกอบไปด้วย
หลอดหลอดไฟ
ด้วย
ไฟ
พื้นไม้
เออพื้นไม้อ่า
กำแพงหลังคา
อ่า ครับ
จบการรีวิวบ้านคาชิน
เออ ผมไม่ต้องมาเที่ยวแล้วอย่างนั้นอ่ะ
หยอก หยอกหยอกครับเรามาดูกันครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ตรงนี้บ้านคาชินซึ่งจะมีเหมือนกับไทยไทยไทยลื้อเมื่อกี้เลยนะห้องครัวเขาจะทำด้วย
อ่ามีอะไร อะไรทำด้วยอะไร
ดินแล้วก็ล้อมด้วยไม้ไผ่
อ่า
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบ จุดไฟแล้วข้างบน
สามขา
ข้างบนก็จะเป็นที่ที่ตาก
ครับ
ตากอาหารแห้ง
ตากเราอยู่เชียงรายเราอยู่เชียงรายเราอยู่ตาก
<laughs> ซึ่งจะจะไม่ใช่เป็นปลาแต่ที่นี่จะเป็นข้าวโพดนะครับข้าวโพดแทน
อ่า อ่า
ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าข้าวโพดเขาเป็น
หนูหนูกินได้ไหมถ้าสมมติว่าหนูเจอแบบหนูกินไหม
ถ้าเจอแบบนี้หนูกินหรือเปล่าครับ
หนูกินหรอก
ไม่กินค่ะ เพราะว่าไฟอยู่บนไฟ
อ๋อไฟ
อ๋อหนูไม่กินแต่ว่า
ไฟ ไม่กิน
ผมกินเอง
อ๋อตามใจเลยค่ะ
แล้วสมมติเราจุดไฟอ่ะขอบไม้มันไม่ไหม้เหรอครับเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะเราก็ไฟอยู่ตรงนี้ตลอดเพราะว่าคุณชื่อว่าพ่อเนี่ยอยู่ตรงนี้ตลอดก็เลย
อ๋อ ครับ อ๋อต้องต้องต้องเฝ้าตลอด
ใช่ค่ะ
เฉียบเลยครับ
สามารถเผาข้าวหลามได้ไหมครับ
ค่ะ
เผาข้าวหลามได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ได้
ได้
ทำกับข้าวได้ตามปกติเลย
ตามตามปกติครับ
ได้เลยค่ะ
ซึ่งอันนี้คุณแม่ครับอันนี้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือของสำหรับของที่สัญลักษณ์ตรงนี้ของของผู้ชาย
เออ
อันนี้ของผู้หญิง
อ๋อนี่ของผู้ชาย
ใช่ค่ะอันนี้ของคือ
ส่วนลายนี้ของผู้หญิง
ของของผู้หญิง
เอามีลายด้วย
ของผู้ชาย
มีลายนะคะ
อ่า
อ๋อ
อันนี้คืออ่าอันนี้ เอ่อ ถ้าถ้าเรามันเหน่าอะไรอย่างเงี้ยตั้งอ่ะเราก็จะอันต้องใส่อันนี้
มีมีลายนะมีสัญลักษณ์ด้วย
อ๋อเป็นลวดลายซึ่งนี่ก็เป็นกระเป๋าคาชินเลย
ใช่ค่ะสัญลักษณ์ของกระเฉดเนี่ย
สวยมาก มีดาวมีอะไรด้วยนะครับเนี่ยผมเพิ่งสังเกต
มีค่ะมีใช่เพราะว่าอ่าแล้วพี่ว่า ชุดกระเฉดนี่เป็นดาว
อ๋อผมขอถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่พอทราบไหมครับหนักไหมครับ
อันน้ำหนักเราไม่เคยชั่งแต่เราเสื้อมันก็
หนักอยู่
หนักอยู่
หนักอยู่ครับ
บางที่ออกสมัยนี้ออกมาก็ไม่ค่อยหนักอันนี้คือถ้าเทหน่อยมันก็จะหนักกว่า
ครับ
อ๋อถ้าของแท้ก็จะเบา
ไม่เบา
เงินแท้
ไม่เบาหนักหนักกว่านี้
เทมันจะหนักกว่า
อ๋อ
หนักกว่านี้อันนี้คือแบบถอดมาละ
ถอดมาแล้ว
ถอดให้มันสบายอยู่
ให้มันสบายสบายขึ้น
สบายสบาย
ครับ
โอเคครับเรามาดูกันชาติพันธุ์คาชินในห้องนอนเขาจะมีอะไร
ในห้องนอน
จ้าเอ๋ตะเล็กตะแต่เราเจอเด็กๆอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
อ่ามีมีเด็กๆมีเด็กๆมีเด็ก
ห้องนอนก็จะเหมือนกันปกติเลยครับแต่ว่าแค่ สวัสดีครับแต่ว่าเราจะเจอเด็กๆคาชินหรือเด็กๆที่ใส่
ๆเด็กๆครับ เด็กๆหน้าตาดีทุกคนเลย
ใช่ครับ อันนี้นี่จะเป็นผ้าโพกหัวของคาชินเลยใช่ไหม
มีแฟนหรือยังครับลองถามดูซิเดี๋ยวถามดูซิมีแฟนหรือยัง
มีแฟนหรือยังครับ
นี่
อุ้ยมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
อายไหมเนี่ย อายไหม
เอาหัวตายแล้วผม
ผมยังอายอ่ะพี่ยังไม่มีแฟนเลยอ่ะทำไงดีอ่ะวิธีจะมีแฟนถามให้หน่อยทำยังไงอ่ะ
แฟนชื่ออะไรเอาพอแล้วผมว่าพอแล้ว
โอเค
ว่าเขาไม่มีเขาไม่มีเขาโกหก
มาดู อ๋อ ฮะ
อ๋อ
ครับ
ไปแฉกันเองซะเลยเด็กพวกนี้
พอแล้วพอแล้ว
โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากครับเด็กๆห้องนอนก็เหมือนกันหมดปกตินะ
ครับผมครับผม อันนี้ทำการบ้านใช่ไหมเด็กๆทำการบ้านอะไร
ไม่ได้ทำการบ้านครับ
ทำอะไรครับ
มาเล่นยูโน่ครับ
โอเค
อ๋อเล่นครับ
เนี่ยแปลกไหม สำหรับ
ครับครับตอนนี้มาดูชมเลย
กระเฉดกระเฉดค่ะพวก
อ๋อเดินดูดูสัตว์
นี่เวลา ไปไล่ ก็จะใส่อันนี้แล้วอันนี้ด้วย แล้วก็จะวิธีใส่อ่ะจะใส่อย่างนี้
อันนี้เขาจะเอาไว้ใส่ฟืนใช่ไหมครับ
ใส่ เปล่าจ้าอันนี้
ใส่อะไรครับ
ใส่ผลไม
เอาใส่ผลไม้
้ใส่ผักเวลาไปไล่นะ
ผัก ครับ
ใส่มะเขือ ใส่พริก ใส่อะไรต่างๆค่ะ
อ่า ครับ
นี้
มีการโยก
ใส่ใจด้วยไหม
นี่ไงนี่
ใส่ใส่ใส่ใจด้วยได้เนาะ
นี่
เออ เออเออเออ
ผมผมว่าเนี่ยมันจะพังแล้วเนี่ยพังแล้วเออมันจะตกแล้ว
เออ
เด็กๆก็พากันโยกอ่ะ
สนุกสนานครับคุณแม่ขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับ ไปเราไป
เราไปดูอีกเราไปดูเรื่อยๆครับกับชาติพันธุ์ชนต่อไปและอย่าลืมนะครับนี่คือธงชาติพันธุ์คาชินโอ้ย
ดูเรื่อยๆอ่ะ คุณก็ไปทำของเขาหลุดเอง
โอ้ เป็นของเขาหมดเลยอะไรเนี่ย
เออแล้วค่อยๆนะค่อยๆนะเออ
โอเค
ไปทำของเขาหลุดเอง
ไปครับไปไปเราไปดูชาติพันธุ์อื่นๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะ ขอบคุณครับ
โอเคมากครับแต่ว่าพวกคุณอาจจะคิดว่าผมกำลังอยู่อีกหมู่บ้านของชาติพันธุ์อีกชนเผ่าที่จริงไม่ใช่ยังไม่ได้ไปไหนเพราะตอนนี้ผมกำลังเจอสาวสวยงามของชาวคาชินที่นี่นะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเมรุค่ะ
ชื่อเมรุ
เมรุ
เมรุ
ค่ะ
เมรุน้องเมรุนะครับน้องเมรุอยู่ที่ ชาติเป็นชาติพันธุ์คาชินเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุ สิบสามค่ะ
อายุสิบสามปีแล้วน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อเมย์นะครับ
ค่ะ
เมรุน้องเมย์อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบเก้าค่ะ
ชาติพันธุ์คาชินตอนนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับหมู่บ้านของน้องๆ
ตอนนี้อยู่แม่สายค่ะ
อยู่แม่สายนะครับยังไงมาดูได้นะครับตอนนี้มีน้องเมรุกับน้องน้องเมย์ สองคนใช่ไหมครับพี่เรียกถูกไหม ไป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 
แล้วถามก่อนว่ามีแฟนหรือยัง
มีแฟนหรือยังครับ
เอ่อไปละ
เออ
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีแฟนนะครับถ้าใครสนใจมาได้นะครับอายุเพิ่งสิบสามปีนะครับ
ถามยอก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 เล่นครับผมครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับถ้าใครอยากเห็นน้องๆมาที่นี่ได้นะครับงานชาติพันธุ์หมู่บ้านคาชินไปเราไปที่หมู่บ้านอื่นต่อกันไปไปไป เราจะเข้าหมู่บ้านนี้ไหมครับเนี่ย
ไปไปเลย
ไปไปไปเราไปดูกัน อยู่ที่หมู่บ้านถัดไปเป็นหมู่บ้านอ่า หมู่บ้านชาวเมียนมานะครับที่งานสิบชาติพันธุ์ชนเผ่าแล้วเรากำลังจะเข้าไปดูนะครับว่าในหมู่บ้านชนชาติเมียนมานะมีอะไรกันบ้างไปไปเราไปดูกันนะครับอันดับแรกที่ผมเจอคุณรู้ป่ะผมเจออะไร
เจออะไร
เจอสาว
อ่า ผมรอคำนี้มานานแล้ว คำนี้ผมรอนานแล้ว
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเปียโนค่ะ
เมียโย
ลิลลี่ค่ะ
ครับ
ลิลลี่ค่ะ
โอเคครับส่งคนนี้ผมจองไว้แล้วนะครับทุกคนจะมาที่หมู่บ้านเมียนมาอย่ามา
คนแบ่งผมคนหนึ่งแบ่งผมคนหนึ่ง
หยอกหยอกหยอกครับน้อง
ครับ
อันดับแรกเลยนะที่ผมอยากถามน้องๆนะครับ
ถามว่า
น้องๆมีหรือยังเนี่ย
<laughs> คนนี้ถามจน
ยังไม่มีค่ะแต่กำลังจีบ โอนเงินอยู่ค่ะ
มันจะมี
เฮ้ยอย่าบอกว่าพี่นะไม่เอานะอย่าบอกว่าพี่นะไม่เอานะ
ไม่บอกได้ไหมคะ
เอางี้ถ้าไอ้หนูไอ้ไอ้ไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะที่กำลังดูอยู่อ่ะกำลังมาเจอคลิปนี้อย่าอย่านะเว้ย อย่ามายุ่งกับน้องเขานะเว้ยหยอกหยอกน้องเขากำลังชอบเองอยู่สู้ๆเว้ยซึ่ง จะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างผมก็ยังไม่รู้แต่เราจะไปดูบ้านชาวเมียนมานะฮะว่ามันจะมีอะไรบ้าง
อ่าขึ้นกันไป ไปไปไป คุณก็สะบัดรองเท้าไกลเกินอ่ะ
ไม่ไม่ต้องถอดก็ได้ไหมครับ
คุณสะบัดรองเท้าเลยอ่ะคุณสะบัดรองเท้านี่ปลิวเลยอ่ะ <laughs> อ่า
ไปครับไปไปไป
ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยค่ะ อ่าแต่อ่าแต่นั่นนะครับ
อ่า
อ่าไปเลยไปเลย
อันนี้คือหมู่หมู่บ้านของชาวเมียนมานะบ้านของชาวเมียนมานะครับถ้าเราขึ้นมาปุ๊บเราจะเจออะไรรู้ป่ะ
เจออะไร
ผมไม่เอาเล่นมุกนี้แล้วเจอไฟเจอนั่นเจอนี่
เออเจออะไร
เจอบรรยากาศของงานสิบชาติพันธุ์ชนเผ่า
โอ้สวยจริงอ่ะสวยจริงเลย
โอ้โห โอเคโอเคเรามาดูกันครับในบ้านของชาวเมียนมาดั้งเดิมว่ามีอะไรกันบ้าง ซึ่ง ถ้ามาโซนนี้ ห้องครัวของชาวเมียนมาจะไม่มีอ่า
อ่ามีอะไร
ที่จุดไฟเหมือนกับ ชาติพันธุ์ที่เราเดินเดินผ่านมานะครับ
อ่า
จะเป็นแบบ ขันโตกภาษากลางผมไม่รู้เรียกว่าอะไรจะเป็นขันโตกแทนแล้วก็เป็นจานชาม
มีส้มตำด้วยคุณจะกินไหม
ไม่ไหวมั้ง <laughs> แล้วเราก็จะเจอนกฮูกนะฮะ
อ่า
อาจจะเป็นเครื่องประดับอะไรสักอย่าง แล้วเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่า
อ่ามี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 อะไรอ่ะ เจ๊เอ๋เกิดมันมีสาวๆหรือเปล่าเจ๊เอ๋ คุณก็เอ๋
พอเถอะ โอเคโอเคโอเค
คุณก็จริงจังอ่ะคุณผมจริงจังอ่ะ
เข้ามากันเข้ามากัน เราเข้ามาเราไม่เจออะไรนอกจากความเสื้อผ้า เสื้อผ้ากองมาเริ่มมาล่าโอเคโอเค ซึ่งอาจจะเป็นเสื้อ เขาหรือเขามานอนอยู่ที่นี่จริงๆ
เขาไม่ได้ให้เปิดเข้ามาคุณต้องเปิดเข้ามาเข้าไปออกไป
จริงๆเราต้องออกหรือเปล่าเนี่ยเขาน่าจะมานอนที่นี่จริงๆนะเนี่ย
ออก ใช่ใช่น่าจะนอนจริงๆอ่าดูดู
นี่คือชาวเมียนมานะครับเนี่ยนี่คือชาวเมียนมา ส่วนตรงนี้ก็จะถ้าเรามาเดินเราก็จะเจออ่า
โอ้โหมีตังค์เยอะด้วยนะ
ใช่ครับ
คุณคิดอะไรอยู่นะ คุณคิดอะไรอยู่
กาโม่ทั้งนั้นเลยครับ
คุณคิดอะไรอยู่
แล้วเราก็จะเจอพระพุทธรูปที่เขายังไม่ได้ตั้งพระพุทธรูปนะครับ ซึ่งก็อาจจะ มีความแตกต่างกับบ้านอื่น ที่เราผ่านมาเล็กน้อยนะเพราะว่าเขาจะไม่มีห้องครัวอยู่ข้างในเลย
อ่าฮะฮะ อ่า อ่าเราไปที่อื่นเนาะไป
ไปไปไปเราเราไปที่ อีกหลายชนเผ่าที่เราจะเจอ
คนเยอะเลยคนเยอะเลย
ครับวันนี้ผมผมรู้ว่าพวกคุณกำลังต้องการอะไรในตอนนี้ผมรู้ไอ้หนุ่มชายฉกรรจ์ทั้งหลายไอ้พวกหื่นกามบ้ากามพวกคุณต้องการอะไรผมรู้
<laughs> แล้วกัน <laughs> คุณก็พูดไป
ผมอยากให้น้องๆแจกวาร์ปให้หน่อยครับ
แจกวาร์ปเลยนะ
พูดดี
จะแจกความหน่อยแจก ความหน่อยเร็ว
L I L Y underscore N A N S I N E E หกแปดค่ะ
อันนี้วาร์ปหรือแผนที่ละติจูดเนี่ยทำไมมันยาวยาวเนี่ย
เป็นชื่อเล่นกับชื่อจริงค่ะ แล้วก็วันเกิด
อ๋อผสมกันเลย ใช่ใช่ครับขออีกรอบนะครับ
อีกรอบอีกรอบ
L I L Y underscore N A N S E N E E หกแปดค่ะ
โอเคครับนี่คือวาร์ปของน้องๆนะครับเข้าไปเราจะเจอ อะไรก็ได้บางอย่างที่พวกคุณไม่รู้กันน้องเขา
ครับ
OnlyFans น้องเขา OnlyFans ไม่ได้ทำ
ว่าไปคนเขาว่าไป
โอเคครับขอบคุณมากๆครับน้องน่ารักมากเลยถ้ามีโอกาสเราเจอกันอีกนะครับแล้วมาเจอน้องๆได้ที่หมู่บ้าน
คนไหมอีกอีกคนไหมอีกคนแจกไหม
อ๋อขอขอวาร์ปน้องคนนี้ด้วยนะครับ
อ่าอ่าอ่า
P X จุด I A N O Z X underscore ค่ะ
โอเคครับ อีกโอเคทีนี้
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
โอเค
อีกรอบอี กรอบ
P X จุด I A N O Z X underscore ค่ะ
ครับผมถ้าอยากเจอน้องๆสองคนนี้มาที่หมู่บ้าน
โอเคครับ
ตัวแทนหมู่บ้านชนชาติเมียนมานะครับ
อ่ะ
อยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้
งานสิบชาติพันธุ์ชนเผ่า เป็นชาติพันธุ์เมียนมานะครับเป็นหมู่บ้าน
วันพรุ่งนี้ผมมาเลย
โอ้โห
เออพรุ่งนี้ผมมาเลย
ผม ผมผมรู้แล้วคุณมาคุณคิดอะไรอยู่
เออมาเลยผมมาเลย
คุณอย่า ไปไปไปขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับเมียนมา
ไป ไปไปซุ้มไหนต่อตอนนี้
ไปครับเรากำลังจะไปหมู่บ้านอื่นนะครับ ซึ่งแถวเนี้ย คนเยอะมากเลย มันจะมีอยู่สองแยกเราจะไปแยกนี้ก่อนหรือว่าเราจะไปฝั่งนี้ ถ้าฝั่งนี้ก็จะมี
ผมจะจะเดินชนต้นไม้อยู่แล้วเนี่ย
ครับผม ไปไปไป สวัสดีครับเนี่ยฮะพอคุณมาคุณก็จะอาจเจอสาวๆ
สาว
หลากหลายแบบนี้นะครับอันนี้จากชาติพันธุ์อะไรครับ
สาวสาว
หนูไปอาคาค่ะ
อาคา
อ๋อเป็นอาขานะครับ
ค่ะ
บ้านอาขาอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในลอยค่ะ อยู่ในพม่า
ไม่ใช่ครับบ้านอาขาอยู่ในใจผมครับ
อาขานี้ไอ้เหรอสาระเธอว่ายังไงสาระเธอ
ฉันรักเธอ
ภาษาอาขาว่ายังไงสาระเธอ
อะไรนะ
ฉันรักเธอพูดว่ายังไง
จะล้างเงอ
อาขาภาษาอาขางาหนออะไรอะงาหนอมากายะ
เออ
พูดว่ายังไงครับ
จะล้างเงอเหรอคะ
ภาษาอาขา
อ๋อ ภาษายูอ่ะ
ไม่สายู
อ๋อ
อ่าเหมือนกันเหมือนกัน
เจอกันเลย
ขอบคุณมากครับ ไปไปไปวัยรุ่นเราไปดูครับ
คนก็พักไปด้วยอ่ะตอนนี้
เดี๋ยวค่อยไปตัดเอาครับ ตอนนี้เราจะอยู่โซนข้างในของหมู่บ้านถ้าเราเลยมาเราเลยมาจากบ้านคาชินเราจะเจอแบบ เป็นต้นไม้ไฟวิบวับครับทีแรกผมนึกว่าเป็นอ่าหิ่งห้อยแต่ไม่ใช่เพราะไม่มีห้อยหิ่งอะไรเนี่ย
ไปตอนนี้ไปที่ไหนต่อตอนนี้
อ๋ออ๋อตอนนี้เราจะเจออีกหนึ่งหมู่บ้านนะฮะถ้าเราเข้ามาเส้นเนี้ย
อ่า
ที่เลยหมู่บ้านคาชิน เราจะเจอชาติพันธุ์ลาหูนะครับ
อ่ามามา
ที่นี่จะเป็นอ่าอีกหนึ่งชาติพันธุ์ของ ประเทศเรานะฮะที่มีมาดั้งเดิมยาวนาน
อันนี้ลาหูนี่ลาลาหู
โอเคครับเรามาอยู่ที่หมู่บ้านชาติพันธุ์ลาหูกันนะครับตอนนี้เราเข้าไปดูข้างในเลยว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง